สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ภายในงาน CDIC 2022 นะคะ และทามี่ก็อยู่กับทั้งสองท่านนี้ค่ะ ท่านแรกนะคะ ท่านดรเวทางค์ พ่วงทรัพย์ค่ะ รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านศาสตราจารย์ดรประสงค์ค่ะ วันนี้นะคะ ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันด้วยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนถามนะคะ ทางท่านดรเวทางค์ก่อนค่ะ ว่ามีอะไรอยากจะฝากกับท่านผู้ชมบ้างคะเกี่ยวกับงานครั้งนี้ค่ะ
ก็อยากจะฝากที่เกี่ยวข้องกับทางผมและกระทรวงดิจิทัลแล้วกันนะครับ ก็ที่พูดไปก็คือเรื่องกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล กฎหมายฉบับนี้เนี่ย คือออกมาเพื่อคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของท่านของญาติพี่น้องท่านผู้ที่เกี่ยวข้องของท่านนะครับ และแต่ก็อยากจะบอกว่า ไอ้ที่มีการพูดกันว่า กฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะทำให้ไปแชร์รูปถ่ายรูปติดคนอื่นไม่ไปเนี่ยผิดกฎหมายเนี่ยไม่จริงนะครับ ท่านประชาชนทั่วไปเนี่ย ใช้ชีวิตเหมือนปกติเลยไม่ต้องกังวลนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทางภาคธุรกิจเนี่ย ก็ต้องมีการปรับตัวกันบ้างนะครับ ก็คงต้องรักษาข้อมูลของประชาชนให้ดีนะครับ ข้อมูลลูกค้าท่านท่านก็ต้องดูแลนะครับ ต้องมีมาตรฐานการ ดูแลข้อมูลให้ดีนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศในภาพรวมครับ
ค่ะอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องของพรบข้อมูลส่วนบุคคลนะคะอ่ะในมุมของท่านศาสตราจารย์ดรประสงค์บ้างดีกว่าค่ะ มาร่วมงานครั้งนี้นะคะ มีมุมมองยังไงกับ Cyber Security คะ
ครับก็ยอมรับว่า ยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องทำงานผ่าน เทคโนโลยีดิจิตอลนะครับยิ่งช่วงโควิดด้วยเนี่ยเราต้อง work from home ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องดิจิตอลก็ต้องมีความเสี่ยง
ค่ะ
เรื่อง Cyber Security เนี่ยก็เป็น foundation ของสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานให้เกิดความมั่นใจ ถ้าเราไม่พูดถึงความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ก็คงจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญที่สุดของ ความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ก็คือการสร้างความตระหนักรู้ ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีความตระหนักรู้ทางด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ มี mindset ทางด้านนี้ ให้ความสำคัญทางด้านนี้นะครับ ซึ่งงานนี้ก็จัดมาทราบว่าเป็นครั้งที่ 21 แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็มีความเข้มแข็งมีอะไรที่แปลกใหม่อยู่เรื่อยๆ เป็นการกระตุ้นนะให้ ประชาชนให้ผู้คนในวงการเนี่ยได้ตื่นตัวเรื่องนี้ จริงๆ เรื่อง Cyber Security เป็นเรื่องของทุกคนนะจะต้องดูแลรับผิดชอบร่วมกันเพราะงาน
ค่ะ
เช่นนี้ก็เป็นประโยชน์กับทุกภาคส่วนครับ ก็ขอให้ ทุกคนได้มีความตระหนักรู้ในเรื่อง Cyber Security ในทุกภาคส่วนทำยังไงให้เกิดเป็นวัฒนธรรมทางด้านไซเบอร์ขององค์กรเลย มันจะได้มีความมั่นใจและมีความยั่งยืนนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ